ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การถือตัวสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉนคือ การถือตัวว่าเราประเสริฐกว่าเขาหนึ่ง เราเสมอเขาหนึ่ง เราเลวกว่าเขาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายการถือตัวสามอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ ควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละการถือตัวสามอย่างนี้แล อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไป เพื่อละการถือตัวสามอย่างนี้ แล